ข่าวเช้านี้นะครับ ก็สงสัยอยู่ว่านะครับทำไมรถไฟสายใต้อะวันนี้ล่าช้ากันยับทุกหลายขบวนเลยครับล่าช้ากันสามร้อยกว่านาทีสามร้อยกว่านาทีหลายขบวนเลยนะครับพอเช็คข่าวดูนะครับ ก็พบว่ามีอุบัติเหตุนะครับ รถไฟชนกับรถเก๋งนั่งส่วนบุคคลนะครับ ที่แถวอำเภอสวีครับนี่ครับรถจักรคันที่ชนก็เป็นรถจากอาสตอมหมายเลขสี่สองหนึ่งหกนะครับ ดูจาก เฟซบุ๊ก คุณลูกอาร์ตนะครับ ที่ท่านนี้น่าจะเป็นกู้ภัยนะครับ ลงภาพข่าวไว้ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นขบวนไหน เดี๋ยวผมคาดว่าน่าจะเป็นขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับหลักกิโลเมตรที่เกิดเหตุประมาณกิโลเมตรที่สี่แปดสี่เก้าเก้านะครับ ก็จะอยู่แถวสถานีสวีครับ สภาพรถเก๋งก็พังยับเยินเลยนะครับ มีผู้เสียชีวิตนะครับ น่าจะเป็นคนขับรถเก๋งนะครับ เสียชีวิตหนึ่งราย ก็ส่งผลให้นะครับ รถไฟสายใต้ล่าช้ากัน สามร้อย นาทีขึ้นนะครับ หลายขบวนเลย มีเพียงขบวน หนึ่งหกแปด แปดหก แล้วก็ แปดสี่ นะครับ ที่ล่าช้าไม่เยอะ แต่ขบวนอื่นหลังจากนี้นะครับ ล่าช้ากันยับเยินเลย ก็คงต้องรอการเปิดทางนะครับ เนื่องจากตัวซากรถยนต์นะครับ กีดขวางการจราจร คาดเดาว่าก็คงจะเป็นลักษณะเดิมครับ เป็นการขับรถตัดหน้านะครับ ตรงทางลักผ่าน ก็ส่งผลให้เกิดความสูญเสียนะครับอันการข้ามรถไฟนี่ก็ไม่ควรประมาทนะครับ ควรที่จะรอรถไฟไปก่อน เสียเวลาเพียง หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับ รักษาชีวิตได้ไปอีกนาน การเสียชีวิตแบบนี้นะครับ เป็นการเสียชีวิตที่ไม่ไม่คุ้มค่าเลยครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเดินทางด้วยนะครับ เดี๋ยวใครที่รอรับญาติมิตรนะครับ กับรถสายใต้วันนี้ก็ตรวจสอบเวลานะครับกันก่อน เพราะว่ารถล่าช้ากันประมาณ ห้าหก ชั่วโมงหลายขบวนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสอง สามสอง นะครับ สามแปด สี่สี่ ด้วยครับ ก็จะล่าช้ากันประมาณ หก ชั่วโมงขึ้นไป ก็ตรวจสอบเวลาก่อนที่จะมารับญาติมิตรของท่านนะครับ รายงานข่าวนะครับ จากช่อง Banpong station ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียด้วยนะครับ และหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ประมาทแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พนักงานผู้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกท่านนั่นเองนะครับ